รีบกดเหรอ แต่ไม่น่าเจอนะ rank บนๆมันจะไปเจอแบบว่า rank แบบน้อยๆได้ไงวะถ้าพูดกันตามหลักความจริงอะ ที่เขาวิจัยออนโอ้อย่างนี้ไม่ต้องเรียกว่าวิจัยแล้วเรียกว่าแบบสแปมเมอร์แล้วไม่ใช่แบบว่าวิจัย ถ้าวิจัยนี่คือมันอยู่ในขั้นตอนการหัดเล่นแต่ถ้าอันเนี้ย วิจัย วิจัยที่อะไรแบบแต้มเป็นแสนนะปะ โอ้แรมมัดเหรอ ถ้าแรมมัดผมว่าอาจจะต้องเป็น ลิงจ๋อ โค้ช jungle เหรอ มันสกาเนอร์เล่น teamfight ดีกว่าลิงมันเอาแบ็คเครฟได้อะ เอาลิงดีกว่ากูมั่นใจลิงมั่นใจลิงกว่า ถ้าเจอตัวแทงนะอาริยาไม่ work รอบนี้โดนเข้าถึงตัวนี่คือซึมเป็นขี้อ่ะ เก่งกว่าเยอะไหม ต้องใช้คำถามว่า แทนนี่เก่งกว่าพี่กิฟเยอะหรือเปล่าถามอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าเพราะว่ามันเห็นได้ชัด อย่าใช้คำว่า rank เลยครับใช้คำว่าแบบเป็นแทนบุคคลเลยดีกว่าผมว่าผมเก่งกว่านะเพราะว่าผมก็แรงเยอะกว่า เก่งกว่าขนาดไหนอันนี้ผมไม่สามารถพูดได้ครับ พูดแต่ว่าพวกมึงก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองกูจะไปตัดสินใจแทนพวกมึงไม่ได้หรอกรักรักรักพี่ชายเมื่อวานพี่กิฟเขาก็แบกผมไอตอนเล่นคลาสสิกอะไอเกมก่อนนอนอะมันจะมี2เกมก่อนหน้านั้นอยู่ทีมเดียวกันพี่กิฟแบกแต่คือพออยู่คนละทีมไอตาสุดท้ายก่อนไปนอนอะก็คือรอบนั้นพี่กิฟก็แพ้แต่พี่กิฟเขาก็แบกนะแต่ก็แพ้อยู่ดี ขนาดผมเล่น support นะ ออกเลสเลยมองต่ำไม่ได้อะ รู้สึกว่าแบบคอมันไอ้เชี่ยต้องน้ำมันบวยต้องเข้าแล้ว เหมือนเขาเริ่มบูเหรอวะ
First blood.
จริงๆดาเลียสมันน่าจะรีบเคลียร์ creep ปะ ใช้แฟลชกับโกสแล้วไม่รอดอีกเหรอวะ
An ally has been slain.
กูถามจริงคุณพระ
You have slain an enemy.
ผมว่าผมรอ cover ล่างก่อนเดี๋ยว
Ally has been slain.
หา ถามจริง ไอ้เหี้ยสองคนล่างนี่คือมึงหนักมากอะเพื่อน
An enemy has been slain.
หา แล้วฆ่าได้อีกโอเคเลนบนแบกละ แรมมัสมันหายไปเลยอะมันไม่ได้แก๊งเลยเหรอวะ กูตายเองก็ได้เพื่อน
Killing spree.
Enemy rampage. An enemy has been slain.
โอ้ยเดี๋ยวนะกด W ไม่ทันเหรอ
An ally has been slain.
โอ้ยรักแม่ง timing มันดีกว่าวะเฮียตอนมันมา ผมว่าผมรอซ้อนล่างได้ คนน่าจะเล่นเชฟได้อยู่ แล้วมึงมาทำโอ้ยยูมิไอสัตว์ ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะมึงทิ้งเลนล่างทำไม โอ้ยเอ้ยไม่ต้องมายกนิ้วเลยยกนิ้วส้นตีนอะไรมึงไปเล้งอยู่ ตัด ผมบนแตกมาแล้ว
Enemy killing spree. Double kill. Enemy rampage. Down. Enemy rampage.
โอ้ยตอนแรกเขาอุตส่าห์กำลังชนะแล้วแบบว่าเซ็งมากเลยอะ ยูมิโอเวทหาพ่อมึงเหรอมึงควรจะออกของล้างให้เพื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยูมิ โอ้คุณพระ
You have slain an enemy. Your team has destroyed.
Rampage. Rampage. Unstoppable. Unstoppable. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Enemy has been slain.
วาย
Dominating. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Shut down.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าโลภอย่าโลภ เล่นโลภไม่ได้อะ เชื่อมว่ะ สวยไหมครับ นี่วันนี้พ่อพี่ให้เลยนะ ไอทองเนี่ย
An enemy has been slain. Double kill. Enemy killing spree. Godlike.
ระวังตายนะเพื่อน ตายสามก็ได้
Has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. I has been slain.
เย้ ไม่จริงไม่ได้หนักแต่คือเลนล่างมันยากมันเจอไปมันไม่ได้แบนไปก่อน เดี๋ยวนะคอมเมนต์แค่คนเดียวเองเหรอ แหมขนาดนี้มึงคอมเมนต์แค่คนเดียว
เปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา